สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ก่อนเข้าห้องทำงานนะคะ เราก็อยากพาทุกคนนะคะ แล้วก็ครูติ๋วนี่ก็อยากมานะคะ ก็คือครูติ๋วเนี่ยอยากมาดูสวนแคนะคะ ที่พวกเราปลูกไว้กับเด็กๆนะคะ ก็คืออ่าเราจะปลูกต้นแคกันนะคะ ดอกแคแล้วก็จะมีกระชายด้วยนะคะ ที่มันติดมากับต้นแคเพราะว่าปลูกใส่กันไว้นะคะ แล้วก็แบบจะพาทุกคนมาชมสวนนะคะว่าวันนี้หลังจากที่ปลูกแล้วเนี่ยมันเจริญเติบโตแบบมันรอดชีวิตทุกต้นไหมนะคะ ดอกแคที่เด็กๆและครูติ๋วปลูกไว้นะคะ มาดูสวนสวน <laughs> สวนของ พวกเรานะคะ ว่ามันมีการพัฒนาอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าครูติ๋วก็จะมีแบบมีสวนนะคะ เพราะว่าแบบพาเด็กๆทำนะคะ ก็คือแบบเด็กๆได้ปลูกต้นไม้ได้อะไรนะคะ เพื่อเป็นการแบบรีแลกซ์ผ่อนคลายในชั่วโมงที่แบบพอเราเรียนเครียดๆนะคะเราก็จะมีกิจกรรมพามาปลูกต้นไม้รักธรรมชาตินะคะ ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ พอมาโรงเรียนก็จะเป็นวิชาการนะคะทุกคนอ่ะโอเค เดี๋ยวครูติ๋วจะพาทุกคนไปดูสวนนะคะอ่าเรามาถึงสวนแคของพวกเราแล้วนะคะ นี่ มันก็แบบจะแอบมีหญ้านิดนึง เดี๋ยวแต่แบบหาเสียมมาพรวนดินมันเนาะ อ่าพรวนดินรอบๆสักหน่อยนะคะ อ่านี่เลย นี่นะคะ มีหลายต้นมากนะคะ ทุกคน นี่สวยงามทุกต้นนะคะ ฟื้นคืนชีพทุกต้นนะคะ นี่เลย นี่ก็ใช่ค่ะ นั่นก็ใช่นะคะ โอ้โหต้นนี้ก็คืนนะคะ เหมือนจะไม่รอดนะ ตอนมันรอดทุกต้นนะทุกคน ต้นแคเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ ยุงก็ค่อนข้างเยอะ อ่ะ นี่คือสวนแคของพวกเรานะคะ ไป ไปดูสวนอื่นๆนะคะ โรงเรียนเราเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ <laughs> มีต้นไม้เยอะนะคะ เอ้ามีปักกล้วยซุกพร้อมเนี่ย <laughs> มันเครือมัน หักลงมานะทุกคน ซุกแล้วกับหมีแบบนี้ อ่า ทุกคนมานี่เลยนะคะ มีต้นมะละกอด้วย ไม่รู้ใครเอาเมล็ดมันมาหว่านนะคะ ทุกคน <laughs> แต่ว่า มันมีลูกด้วยนี่ค่ะไปตำได้ อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนกระชายนะคะ ทุกคน ครูติ๋วก็น้ำมาลดละเมื่อกี้นะคะ เพราะว่า แต่น่าจะมีอ่า พานโรงรถให้อยู่เด้อดูท่าแล้ว เพราะว่ามันยังแบบชุ่มๆอยู่เลย อันนี้ก็ดอกแคนะคะ ต้นแค เฮ้ยว่ามันจะออกดอกแล้วบ่นี่ทุกคน <laughs> น่าจะแบบแอบแกล้งกันนะทุกคน มีคนมาเด็ดยอดมันนะ <laughs> แต่ว่าเด็ดยอดมันก็โอเคนะ มันก็จะทำให้ โอ้โห มันเป็นเพี้ยบ่นี่ เด็ดซะบ่ล่ะครูติ๋วก็ได้ รักเด็ดจ้ะ <laughs> มันก็ใหญ่นะคะ มันก็โต ทำให้ต้นไม่โตมาก นี่ ทุกคน มาดู พริกนี่ โอ้โห พริกเหลืองเต็มเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้มาเก็บมันนานมาก หนึ่งสัปดาห์นะคะ ไม่มีใครมาเก็บมัน ตอนนี้ อ่า นักการก็กำลังตัดหญ้ากันอยู่นะคะ แล้วก็มาชมสวนก่อน นี่ นี่ อันนี้จะเป็นอ้อยดำ <laughs> สวนสมุนไพรมากเลยเด้อ อันนี้ก็เป็น อ่า ต้น คะน้า คะน้าอะไรนะ จำไม่ได้นะคะ ต้นผงชูรสเด้อนี่ <laughs> เอาไปเด็ดไปลวกทานได้นะคะ กับน้ำพริกอร่อย ก็จะมีมะเขือ มะเขือขืน อุ้ยงามมาก ขึ้นงาม อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า หญ้าไผ่น้ำนะคะ ใครอยากได้สั่งได้นะ หญ้าไผ่น้ำเด้อ เป็นสมุนไพรนะคะ ขายนะคะ ขาย <laughs> ของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวขายเราก็จะแบบ เอาไว้แบบ เป็น เป็นทุนฮะ เป็นทุนให้กับเด็กๆ เพราะว่าเด็กๆปลูกนะคะ เป็น <laughs> ขายด้วยนี่ขาย <laughs> โอ้มันเยอะมากทุกคน เราไม่ได้เด็ดนะ เพราะว่าเราก็กินไม่ไหวเนาะ นี่ออกดอกสวยงามมาก อันนี้คือหญ้าไผ่น้ำ คือเขาขายกิโลกันละแพงนะทุกคนนะ มันสามารถเดินทางได้หลายวันนะคะ เอาไปปลูกได้นะคะ นี่ นะคะ ก็เป็นสมุนไพรแต่แบบมันงามมาก เราปลูกกันที่นี่นะคะ มันงามมาก อ่ะทุกคน เดี๋ยวสักหน่อยครูติ๋วก็จะไปรดต้นไม้ละ น่ะ มา มา มาดูสวน อันนี้ก็จะเป็น อ่า กระชายนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้น้ำมาหนึ่งสัปดาห์แล้วไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ใบมันเริ่มแห้งละ มันจะต้องมาให้น้ำมันนะคะ นี่ก็คือกระชายที่เราปลูกไว้นะคะ ย่านได้เอาปุ๋ยมาหยอดอยู่จังน้อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีหัวให้เราทานนะคะ ปลูกกระชายไว้เยอะมาก นี่ก็เยอะมากนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวครูติ๋วขออนุญาตรดต้นไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแดดมันจะแรงไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ